สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจนเป็นลันคนนี้มาแล้วกับเพื่อนๆกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดน้องลิสมาลงเพลงใหม่แล้วนะทุกคน เดือนแปดที่แปลว่าต้นเดือนกันไปเลยค่ะ เอา ฟัง
Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Pulling up fresh face, brand new dia.
ฟังครั้งแรกจะก็ชอบเพลงนี้ทันทีเลย ดนตรีสนุกมาก รัวคำได้ fresh มาก ดีงามที่สุด เพลงฟังง่ายเข้าถึงประชากรแน่นอน เตรียมตัวรับความ mass ได้เลยค่ะทุกคน แล้วชีน้องก็มากับผมสีชมพูซะด้วย แอดนึกถึงดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสคนนั้นเลย คนที่ทำกระโปรงทรงผม paint ลายสีชมพู ถ้าเอามาใส่เข้าด้วยกัน มันจะปังมากนะคุณนะ คุมโทนกับผมสีชมพูใน teaser นี้เป๊ะเวอร์ มันจะดีนะ แล้วเนื้อเพลงที่ร้อง Full Fresh Fresh Brand New Dia มันก็เหมือนกับโปสเตอร์ที่มีคนเคยเจอมาจริงๆค่ะ ดังนั้น LISA X Rosalia พันเปอร์อย่างชัวร์เลยค่ะ ซึ่ง Brand New Dia ถูกเพิ่มเป็นเสียงใหม่ใน TikTok และ Instagram ด้วยนะคะ แล้วดูลักษณะการเขียนชื่อสก่อน เป็นตัว N กับตัว W ตัวพิมพ์ใหญ่ นี่อาจจะหมายถึงว่า next week หรือเปล่าคะอีอีแล้วตอนนี้ tagline Brand New Dia และ Hashtag LISA X Brand New Dia กำลังพุ่งทะยานสู่เทรนด์โลกแล้วค่ะ เวอร์มาก พวกเรามาหวีดให้กับน้องลิซ่าตามแพลตฟอร์มโซเชียลกันรัวๆเลยนะคะ และแอดขอมาหวีต่อกับรูปใน ไอ จี ที่น้องลิสลงเมื่อคืนนี้สักนิดหน่อย feel นักท่องเที่ยวก็มา แม่ค้าขายชุดก็มี ในธีม Summertime with Madame Lisa มาก ให้วายภาพแบบไฮโซ old money ชุดสี earth tone ดูอบอุ่นน่ารัก ลากแตะยังไงให้ดูแพง แถม mood ในภาพที่ชีน้องเลือกมาลงก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้ enjoy เวอร์สาวสวยติด glam ใส่ แอล วี แบบฉ่ำแบบตะโกนประมาณว่าพอรับตำแหน่งปุ๊บก็ทำงานปั๊บ อ่ะเลิศสุดๆไปเลยค่ะ โดยสถานที่ที่น้องไปเที่ยวนั้นก็คือทาออมินาชุมชนในเมืองเมสซินาบนชายฝั่งตะวันออกของเกาะซิซิลีประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งภาพทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่น้องถ่ายมา นั่นก็ถ่ายจากอ่าวทาออมินานั่นเองค่ะ และของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือถ้วยจานเซรามิกที่น้องลิซ่าแชร์ลงใน ไอ จี Story เป็นจานชามเซรามิกที่ลายเก๋มาก มีความ unique เป็นกิมมิครูปมะนาว summer colorful สุดๆ สวยมากค่ะ รวมถึงที่นี่ก็มีน้ำมะนาวที่ขึ้นชื่อ Limoncello น้ำมะนาวที่เขาจะดื่มเป็นช็อตหลังมื้ออาหารเพื่อช่วยย่อย น้องลิซ่าก็เลยใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปมะนาวนั่นเองค่ะ แต่ใดๆก็คือเห็นรูปวายแบบนี้แล้วรู้เลยนะคะว่าใครเป็นคนช่วยถ่ายให้คริคริแฟนคลับเลยแซวน้องกันใหญ่เลยว่าอยากให้ส่งตากล้องไปเรียนคอร์สถ่ายภาพเพิ่มจังเลยความโฟกัสที่เธอคนเดียวอย่างอื่นช่างไรมากความกดถ่ายรูปรัวๆไม่เกินจริงอยากจะขอรบกวนพี่บ่าวคนนั้นไปเรียนรู้งานการถ่ายภาพจากน้องชายค่ะเพราะคุณชองอาโนถ่ายรูปแฟนของเขาได้ดีมากๆ Anyway ไม่ว่าช่างภาพเขาจะถ่ายรูปออกมางงๆปานใดแต่น้องลิซ่าก็ยังคงเลือกมาลงก็คือจบค่ะชนะเลิศแล้วที่แฟนๆเดากันว่าน่าจะเป็นช่างภาพที่ชื่อย่อว่า เอฟ เอ นั้นก็เป็นเพราะว่าทางคุณซีต้าแฟนสาวของคุณชองเขาก็มาลงสตอรี่ว่าอยู่ที่ร้านจามชามเซรามิกร้านเดียวกับน้องลิซ่าเลยค่ะแล้วคนที่อยู่ในภาพที่คุณซีต้าถ่ายมาลงนั้นก็คือคุณกิวโยพี่สะใภ้ของคุณเฟร็ดและภาพจากที่น้องลิสลง ไอ จี Story ที่น้องกำลังกินเยลลี่ยืดยืดอยู่นั้นสังเกตให้ดีแขนเสื้อที่ยื่นมาของคนที่ถือถุงขนมยี่ห้อลิซ่าแคนดี้นั่นน่ะก็คือแขนของคุณกิวโยนั่นเองค่ะไหนจะถุงช้อปปิ้งสีขาวของน้องลิสก็ตรงกับถุงช้อปปิ้งสีขาวของคุณซีต้าด้วยอ่ะก็แสดงว่าน้องลิสกับเราไปพักผ่อนกับครอบครัวนี้ไปช้อปปิ้งที่เกาะซิซิลีล่องเรือแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างชิลเวอร์เลยค่ะว่าแต่คิวบิกินี่จะมากี่โมงคะหนุนลูกแม่รอหวีดหนักแล้วค่ะ สรุปน้องลิซ่าใช้ชีวิตได้รอดมากทำงานเสร็จเที่ยวช้อปปิ้งและพักผ่อนดองรูปอัพรูปใช้ชีวิตได้รัวมากคุ้มค่าที่สุดรับรู้ได้เลยว่าลิซ่ามีความสุขนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็นกันค่ะแอดก็ขอให้ลิซ่าใช้ชีวิตให้สนุกมีความสุขและมีแต่รอยยิ้มแก้มก้อนในทุกๆวันเลยนะคะรักนะเต้าและนี่ก็คือข่าวคราวที่แอดเอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยเม้นมาหวีดเพลงใหม่ของน้องกับการใช้ชีวิตอย่างดีมีคุณภาพของชีน้องกันเยอะๆเลยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทุกวันเลยนะคะรักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.